แค่อยากพาไปอยากพาทุกคนมาสัมผัสกับ ทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ที่สุดของจีน เมืองที่หนาวเย็นที่สุดของจีน ฮูหลุนเป้ยเอ๋อ เขตปกครองตนเองมองโกเลียในค่ะ ที่นี่ ข้างทางฝูงแพะฝูงแกะ วัว ม้า เต็มไปหมดสัมผัสกับธรรมชาติ ลมเย็นๆพัดผ่านหน้า แล้วก็วิวทุ่งหญ้าสุดลูกหูลูกตา ต้องบอกว่าในจีนเนี่ยเขามีทั้งหมด สาม ทุ่งหญ้านะคะ จาก สี่ ทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ที่สุดของโลก สอง ที่อยู่ในซินเจียง และ หนึ่งที่อยู่ในมองโกเลียในค่ะ ซึ่งที่เนี่ยเป็นที่เลี้ยงแกะ วัว แล้วเขาก็ว่ากันว่าเนื้อของที่เนี่ยทั้งวัวทั้งแกะ ดีที่สุดในจีนค่ะ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีมันโจลีนอนกระโจมมองโก เราไปดูด้วยกันเลยค่ะว่าที่จอยไปเที่ยวนั้น ไปยังไงเดินทางยังไง มาดูด้วยกันเลย ที่นี่มองเห็นแสงเหนือด้วย
เมื่อเรามาถึงสถานีแล้วนะคะ ให้มาเช็คที่ประตูทางเข้า พอเรามาถึงแล้วนี่ จะมีบอกว่า รถไฟที่จะมาขบวนถัดไปคือเลขอะไรบ้าง K เนี่ยจะเป็นไขว้นะคะแปลว่ารถไฟด่วน นะ แล้วก็จะมีรถไฟปกติเขาจะมี D มีหลายอย่างมากว่าแบบเป็นความเร็วเท่าไหร่ยังไง แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็น ช่องของตัวตั๋ว ตัวตั๋วตรงไหนนะ ซึ่งอันนี้คือสิบสี่นี่ แต่ให้ระวังบางสถานีมีทั้ง A และ B นะเขาจะบอกว่าต่อไปเนี่ยอันบนสุดเนี่ยคืออันต่อไปที่จะมา เสร็จแล้ว เราก็มาเล็ง ว่า เราจะเข้าประตูไหนนะคะ ประตูที่ต่างชาติเข้าคือประตูนี้นะ อืม เราเข้า เช็คฝั่งที่มีเจ้าที่ แต่ในบางเมืองที่เป็นเมืองใหญ่ๆอะค่ะ เราแปะเข้าได้แล้วนะ บางเมืองอะ อย่างฮาบินตอนเนี้ยก็บางที่เปลี่ยนแล้วก็คือให้เอาพาสปอร์ตแปะได้ แต่อันนี้ยังประตูนี้ยังไม่เปลี่ยนนะ ถ้ามองดูแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเขาเป็นมีช่องเขียนว่าพาสปอร์ตอะก็สามารถมาแปะรอคนจีนได้เหมือนกัน หรือจะไปช่องนี้อะช่องนี้ชัวร์เข้าได้แน่ๆ มารอรถไฟ เดี๋ยวไปผจญภัยด้วยกันทุกคนตื่นเต้นมากเลยอะทริปนี้เป็นทริปยาวทริปสุดท้ายของจอยแล้วในระหว่างเป็นนักเรียนนะ จบแล้วก็เที่ยวต่อแต่ว่า สำหรับสถานะวีซ่านักเรียนเนี่ย มีอะไรที่น่าสนุกทำได้เยอะกว่าการมาเที่ยวเช่น นอนเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวไปรอดูว่าจะจะไปเที่ยวไหนบ้าง
โดยรอบนี้นะคะ จะออกเดินทางจากเมืองฮาร์บิน นั่งรถไฟนอน ผ่านต้าชิ่ง ผ่านชิชิฮา ไปถึงฮูหลุนเป้ยเอ๋อที่เมืองไห่ลาเอ๋อค่ะ โดยเส้นนี้จริงๆแล้วสามารถนั่งเครื่องบินจากฮาร์บินตรงไปที่ฮูหลุนเป้ยเอ๋อที่เมืองไห่ลาเอ๋อได้เลยนะคะ หลังจากนั้นจอยก็เริ่มเที่ยวทุ่งหญ้า แล้วก็ไปที่ เฮยซานโถทุกคนตรงนี้จะนอนกระโจมมองโกนะคะ แล้วก็เราก็จะนั่งรถไปที่ เมืองมานโจลีค่ะ ซึ่งเป็นชายแดนจีนแล้วก็รัสเซียแล้วก็มองโกเลียนะคะ จะมองเห็นทั้งหมดสามประเทศเลย ถ้าเราขึ้นหอคอยชมวิวนะ ซึ่งหลังจากเนี้ยก็นั่งรถไฟกลับฮาร์บิน แต่ทั้งนี้ถ้าคนมีเวลาสามารถเพิ่มวันแวะที่ชิชิฮา มีพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีนกกระสานะคะ แล้วก็มีเนื้อย่างขึ้นชื่อ หรือจะแวะต้าชิ่งเพื่อแช่น้ำพุร้อนธรรมชาติที่ขึ้นชื่อของเมืองได้ค่ะ ก่อนจะกลับมาที่ฮาร์บิน เพื่อไปที่เมืองต่อไปค่ะทุกคน แต่ถ้าใครมีเวลา จากที่มานโจลีเนี่ยสามารถขึ้นเหนือไปได้อีกทุกคน เราสามารถที่จะไปชม ป่าที่เขา เอาน้ำเลี้ยงต้นไม้มาขายเป็นป่ายซื่อเจินที่ฮาร์บินเนี่ยจะมีน้ำนี้ขายเยอะมากนะคะ ก็จะมาจากป่าที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองโม่เหอทุกคน เส้นนี้สามารถนั่งรถบัสขึ้นไปที่โม่เหอได้ หรือจะนั่งเครื่องบินไปที่โม่เหอก็ได้นะคะ หรือจะ นั่งรถแบบเหมารถไปได้เหมือนกันนะคะ มีทั้งบัสสาธารณะ เครื่องบิน รถไฟ แล้วก็ เหมารถยนต์ไป เส้นนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งถ้าใครมาหน้าหนาวเนี่ยแนะนำมากจริงๆ โม่เหอนี่เป็นสุดชายแดนของจีนรัสเซียทุกคน และนี่คือ สรุปของจอยนะคะ ลูกเพจหลายคนเนี่ยทักมาถามว่าเราจะวางแผนเที่ยวกี่วันนี้นะคะ จอยบอกก่อนว่าถ้าเริ่มต้นที่ฮาร์บินนะคะ จะไปเที่ยวฮูหลุนเป้ยเอ๋อมองโกเลียในเนี่ย เราเริ่มต้นที่สามวันนะคะ ถ้าแวะชิชิฮาเนี่ยเพิ่มวันหนึ่ง ถ้าแวะต้าชิงก็เพิ่มอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะขึ้นไปตามเส้นฟ้าเลยหลังจากเราเที่ยวตามเส้นสีแดงนะคะ เริ่มต้นเนี่ยสามวันเสร็จแล้ว เราสามารถเริ่ม เราสามารถที่จะ ต่อจากมานโจหลีนะคะ ถอยไปที่เมืองชิชิฮาค่ะ แล้วเราก็วกขึ้นไปที่มั่วเหอได้นะคะ เส้นทางเนี้ยจะเป็นเส้นทางที่ นิยมเหมือนกันสำหรับช่วงที่มีแสงเหนือเนี่ยทั้ง ฮูหลุนเป้ยเอ๋อที่เฮยโถซานก็โม่เหอเนี่ยสามารถมองเห็นแสงเหนือทั้งคู่นะคะ แต่โม่เหอเนี่ยจะเห็น บ่อยกว่านะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีเวลามากกว่านั้น สามารถเพิ่มอีกสักสองวัน ไปแวะทะเลทรายได้ค่ะ จากฮาร์บินเนี่ยให้ตรงไปที่ ทงเหลียว ซึ่งเป็นทะเลทรายที่เป็นทะเลทรายแรกของตงเป่ยหรือว่าอีสานจีนนะคะ เสร็จแล้วค่อยขึ้นไปที่เมืองชีชิฮาค่ะ ก่อนจะใช้เวลาเที่ยวในโซนของฮูหลุนเป้ยเอ๋อสามวัน หรือว่าจะเที่ยวในตัวเมืองฮูหลุนเป้ยเอ๋อก่อนที่จะออกไปที่ทุ่งหญ้าเนี่ย ก็เพิ่มไปอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นสี่วันค่ะ โดยรวมเนี่ย ถ้าจะเที่ยวทั้งหมดนี้นะคะ จะใช้เวลารวมประมาณ แปดถึงเก้า วันนะคะ แต่ถ้าจะเก็บเฉพาะไฮไลท์ของมองโกเลียในเนี่ย ที่เป็นโซนของทุ่งหญ้านะคะ แล้วก็โซนชายแดนจีนรัสเซียมองโก ก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ สำหรับทริปสั้นนะ ก็คือเริ่มต้นเที่ยวอยู่ที่ สามถึงสี่ วัน ถ้าเกิดอยากแวะตรงไหนก็เพิ่มไปเมืองละวันนะคะ ลองดูเส้นที่จอยวงไว้ให้นะคะ ก็คือเส้นสีแดงเนี่ยเป็นมาตรฐานเลย อยากเพิ่มทะเลทราย เส้นสีเขียวก็เพิ่มอีกสองวัน อยากขึ้นเหนือไปโมเหอก็เพิ่มอีกสามวันนะคะ ถ้าสงสัยอะไรทักมาใน inbox เพจนะคะ ใจเจียนค่ะ